เลือกตั้งท้องถิ่นคึกคักโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ธนาธรชัยธวัฒน์ณัฐพงศ์ลงพื้นที่ช่วยเหมาธีรวุฒิหาเสียง โดยได้เปิดเวทีปราศัยใช้ชื่อว่ารับเหมาปราศัยตอนเปิ้นว่าหมู่เฮาเป็นคนสึงตึง ที่บริเวณลานข้างสำนักงานพรรคประชาชนเชิงสะพานนครพิงค์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นำทีมร่วมปราศัยโดยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน และอดีตหัวหน้าพรรค2คนคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายชัยธวัฒน์ตุลาธน พร้อมด้วยสสและผู้สมัครสทมาร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง นายณัฐพงษ์กล่าวว่าการปราศัยครั้งนี้อยากให้ประชาชนได้รับรู้นโยบายดีๆที่ศึกษามานานและทำได้จริงท่ามกลางงบประมาณของเทศบาลที่มี ส่วนการตั้งชื่องานครั้งนี้เป็นประเด็นที่ตอบโต้กันทางการเมืองให้เห็นเป็นสีสันเท่านั้น สิ่งสำคัญกว่าคือเนื้อหาสาระหลักของนโยบายที่ต้องการจะสื่อสารออกไปและอยากเชิญชวนให้ชาวเชียงใหม่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากๆในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้
ก็จะเน้นในเรื่องของจุดยืนนะครับทางการทำงานของพรรคประชาชนตั้งแต่อนาคตใหม่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษเป็นอดีตหัวหน้าพรรคทั้งสองท่านนะครับผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนก็จะมายืนยันว่าหลักการที่สำคัญของพวกเรายังคงยืนอยู่เหมือนเดิมก็คือเน้นในเรื่องของวาระของประชาชนเป็นหลักการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นหลักซึ่งเราทั้งทำทั้งระดับประเทศและก็ท้องถิ่น
จริงๆแล้วเรามีนโยบายเยอะนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าอันใดจะเด่นกว่ากันแต่ว่าตอนนี้ที่ลงพื้นที่แล้วก็ชาวบ้านเขาต้องการที่สุดก็กลายเป็นนโยบายที่ง่ายๆคือโครงสร้างพื้นฐานทั่วไปที่เทศบาลยังทำไม่ดีนักนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางทางเท้าท่อระบายน้ำก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่จะเมื่อได้รับเลือกเข้าไปเนี่ยเราจะพยายามทำเป็นระดับแรกๆครับ
เขตเทศบาลนครเชียงใหม่มีประชากรกว่า 120,000 คนได้งบประมาณปีละ 2,000 ล้านบาทมีพรรคการเมืองใหญ่อย่างเพื่อไทยพรรคประชาชนและผู้สมัครอิสระร่วมลงชิงชัยเก้าอี้นายกเล็ก 5 คนใครจะได้บริหารถิ่นเจดีย์ขาว 11 พฤษภาคมนี้อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อกำหนดอนาคตท้องถิ่นร่วมกัน
ชาวบ้านเดือดร้อน โจรขโมยแม้กระทั่งรั้วบ้าน ตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านสองชั้น ในตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของบ้านซื้อทิ้งไว้ไม่ได้เข้าไปพักอาศัย ถูกคนร้ายเข้ามาขโมยสายไฟฟ้า คัตเอาต์ไฟฟ้า ก๊อกน้ำ โครงเหล็กหลังคาหลังบ้าน และเมื่อ4 วันที่ผ่านมา คนร้ายมาขโมยประตูเหล็กรั้วหน้าบ้าน ที่มีความสูงเกือบ 2 เมตร ยาวเกือบ 4 เมตร ซึ่งมีพยานเป็นชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุ แจ้งให้กับทางเจ้าของบ้านทราบ และไปแจ้งความไว้ที่สภ.สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ จนเจ้าของบ้านไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่บ่นให้กับคนร้ายว่าไม่มีอะไรจะให้ขโมยอีกแล้ว ล่าสุดคนร้ายที่คาดว่าน่าจะเป็นรายเดียวกัน ได้ไปก่อเหตุขโมยเสาเหล็ก โครงหลังคากระท่อมไม่ไกลจากบ้านผู้เสียหาย ซึ่งมีพยานยืนยันว่าเป็นชายอายุ 37 ปี ที่อยู่ในย่านนั้น จึงแจ้งตำรวจมาควบคุมไปสอบสวน และตรวจสารเสพติดในร่างกาย ตำรวจตั้งข้อหาบุกรุก ลักทรัพย์ในเคหสถาน และเสพยาบ้า ได้นำตัวไปชี้จุดและทำแผน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้ขยายผลแหล่งรับซื้อของโจร และแหล่งจำหน่ายยาเสพติดรายย่อยต่อไป เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต พลิกโฉมใหม่ กาดหลวง Local Food Market ที่ใหญ่ที่สุด ศูนย์รวมร้านค้าชั้นนำกว่า 98 ร้าน มีเมนูให้เลือกมากกว่า 2,000 รายการ พร้อมสร้าง Destination ที่ผู้คนต้องมาเยือน พร้อมมอบประสบการณ์การรับประทานอาหารที่หลากหลาย ในบรรยากาศที่สะดวกสบายและสะอาด เป็นจุดนัดพบ และแหล่งซื้อของกินของฝากพื้นเมืองชั้นเยี่ยม ที่บริเวณชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต นายศิวะ ธมิกานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายเก่งชัยวาริน รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ นายสุภมิตรกิจจาพิพัฒน์ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ และผู้บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ร่วมพิธีเปิดกาดหลวงโฉมใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมเมนูอร่อยร้านชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ไว้ในที่เดียว เช่น ร้านโกยีข้าวมันไก่ ร้านข้าวซอยลำดวนฟ้าห้าม ร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชัน ร้านคั่วไก่นิมมาน ร้านเฮือนเพน ร้านขาหมูช้างเผือก ร้านบูสเต็กเฮาส์ ร้านหยกฟ้าโภชนา ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านดำรง ร้านผัดไทยรสชา ร้านตั๊กกะเพราถาดยักษ์ ตำแซ่บเวอร์ by พี่แมว และร้านผัดไทยโบราณ ท่ามกลางบรรยากาศและการตกแต่งสไตล์ล้านนา ซึ่งจะเป็นจุดสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวสายชิม ให้มาลิ้มลอง สร้างรายได้ให้กับร้านค้า และผลิตภัณฑ์จากชุมชนท้องถิ่นที่ได้มาตรฐาน กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ได้ทุกฤดูกาล
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เตรียมเปิดตัวศูนย์การเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพทางสัตวแพทย์ภาคเหนือ ยกระดับการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงในภาคเหนือให้ครบวงจร นายสัตวแพทย์กรกฎงามวงพาณิชย์คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เตรียมเปิดศูนย์การเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพทางสัตวแพทย์ภาคเหนือหรือว่า Novel CMU เพื่อเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าบำบัดรักษาและป้องกันโรคในสัตว์เลี้ยงรวมถึงให้บริการวิชาการด้านสุขภาพสัตว์แก่ชุมชนในภาคเหนือและสนับสนุนการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาสัตวแพทย์ ศูนย์แห่งนี้ให้บริการรักษาสัตว์เลี้ยงทุกชนิดด้วยทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางและเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยครอบคลุมการรักษาตั้งแต่พื้นฐานจนถึงการรักษาที่ซับซ้อนอาทิการผ่าคลอดการผ่าตัดกระดูกและการรักษาสัตว์จากอุบัติเหตุฉุกเฉิน โดยแบ่งการให้บริการออกเป็นแผนกต่างๆอย่างชัดเจนได้แก่แผนกอายุรกรรมแผนกศัลยกรรมแผนกทัศนวินิจฉัยแผนกห้องปฏิบัติการโลหิตวิทยาและชีวเคมีแผนกคลินิกพิเศษถึง15คลินิกและแผนกสัตว์ป่วยในและสัตว์ป่วยวิกฤตโดยจะเปิดให้บริการวันแรก1พฤษภาคมนี้ จังหวัดเชียงใหม่สั่งเร่งตรวจสอบสัตว์น้ำในแม่น้ำกกและพืชผักทางการเกษตรในอำเภอแม่อายหลังพบสารปนเปื้อนเกินมาตรฐานพร้อมแจ้งเตือนให้ประชาชนงดใช้น้ำกกในการอุปโภคบริโภคนายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบมลพิษและสิ่งแวดล้อมในคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาผ่านระบบออนไลน์โดยที่ผ่านมาได้มีการเก็บตัวอย่างน้ำมาตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำจำนวน3จุดได้แก่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาสะพานมิตรภาพแม่วางท่าตอนและบริเวณหมู่บ้าน12บ้านผาใต้ซึ่งพบว่าคุณภาพน้ำนั้นอยู่ในเกณฑ์เสื่อมโทรมและมีค่าโลหะหนักและสารพิษเกินมาตรฐานจึงได้เร่งสั่งการให้สำรวจแหล่งน้ำแหล่งกำเนิดที่เกิดการปนเปื้อนสารพิษในแหล่งน้ำครั้งนี้และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนงดใช้น้ำจากแม่น้ำกกล่าสุดเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 1 ได้ตรวจสอบคุณภาพตะกอนดินในแหล่งน้ำแม่น้ำกกพบว่าตะกอนดินในแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอแม่อายยังมีค่าสารปนเปื้อนเกินมาตรฐานอยู่จึงให้สำนักงานประมงจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เก็บตัวอย่างสัตว์น้ำที่อยู่ในแม่น้ำกกและพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไปตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งว่ามีสารพิษปนเปื้อนหรือไม่เพื่อไม่ให้ประชาชนนำไปประกอบอาหารกินจนทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพพร้อมทั้งเน้นย้ำให้หน่วยงานในพื้นที่ประชาสัมพันธ์ไม่ให้ชาวบ้านใช้น้ำในพื้นที่ดังกล่าวในการอุปโภคบริโภคในช่วงนี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่คัดข่าวเด่นเฟ้นข่าวดีมีทุกวันกับ MARKINNEWS
มีความยาวประมาณอยู่ที่